นี่ฮาวมามาซิโซซิเกะลาไกนัทปิ่นโตกลับมาแล้วกับเกมผีจีนที่ทุกคนเรียกร้องให้เล่นนะครับภาคสองภาคต่อของผีหมั่งสีโส Paper Dolls ภาคสองมาแล้วครับ เรื่องราวของชายหนุ่มที่ประสบอุบัติเหตุรถชนแล้วตื่นขึ้นมาในบ้านจีนแห่งหนึ่งในภาคแรกก็ได้เจอกับผีมากมายที่หลอกหลอนนะครับไม่ว่าจะเป็นผีคนใช้สาวผีงิ้วผีอุปรากรจีนแล้วมันจบภาคแรกตรงที่เราได้ขึ้นไปชั้นสองครับภาคนี้จะมาต่อจากตรงนั้นแหละผมคิดว่านะเพราะฉะนั้นเรื่องราวจะเป็นยังไงมันจะไปจบตรงไหนลูกสาวเราที่เรามาตามหายังรอดอยู่หรือเปล่ารับชมกันได้เลย นะครับแต่กูต้องการภาษาอังกฤษ หรือยังวะเนี่ยไม่เห็นอังกฤษเลยอ่ะ เฮ้ยอังกฤษแล้วปะอังกฤษแล้วเย้ นึกว่าจะไม่รอดแล้วกู New Game นะ เริ่ม นี่คือแบบ normal ครับแบบ hard แล้วก็แบบ simple เล่น normal แล้วกันนะครับระดับพี่นัทแล้ว จัดไปผีเพชฌฆาตตระกูลส่งแต่เหมือนชั้นบนน่ะจะมีผีเจ้าบ้านอยู่นะครับเขาบอกว่าเหยือกไวน์อาจจะทำให้ระเบิดได้ด้วยภาคนี้อ่ะมาดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อครับนั่นคือ โอ้โห นั่นคือหน้าตาของเราครับเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะชั้นสองได้เปิดออกแล้ว และที่นั่นมีกระดาษ ไหว้เจ้าปลิวลงมาเต็มไปหมดครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ มีดที่เรา เก็บมาได้จากภาคแรก เริ่มแล้วครับโอ้โหเริ่มมาให้กูขึ้นบันไดอย่างนี้เลยไป ภาพยังสวยเหมือนเดิม ขึ้นมาด้านบนเจอกับโรงศพประจำตระกูลเลยนะครับกด X เพื่อหันไปดูควับ โอเค ในโรงนี่ เดี๋ยวนะกูเอา หัวสอดเข้าไปได้ครับ แล้วหยิบขึ้นมาเป็นกระดาษกระดาษแผ่นนี้คืออะไรอ่ะ paper scrap ห้ากระดาษชิ้นที่ห้าครับ เก็บมาสิ อย่าบอกว่าทุกโรงก็มีกระดาษหมดนะคือแม่งไม่ให้ดูแบบเต็มๆเลยนะแม่งให้กด E เพื่อดูเว้ย โอ้โห กระดาษ ชิ้นที่สองครับแปลว่าชั้นสองแม่งไม่ได้มีแค่เจ้าบ้านแล้วแม่งมีแบบบรรดาญาติๆอยู่กันทั้งตระกูลเลยไหมเนี่ย เก็บมาให้หมด ชิ้นที่เจ็ดโอ้โหมีกี่ชิ้นวะเนี่ย ได้มาแล้วสองห้าเจ็ด ตรงนี้ไม่มีอะไร ชิ้นที่สามครับ เสียงอะไรนะ มีเสียงจีจีครับชิ้นที่หนึ่งครับโอเค เรามีทั้งหมดหนึ่ง สาม ห้า สอง เจ็ดน่าจะมีเจ็ดชิ้นน่ะแต่มันเหี้ยเสียงผีที่ไหนวะเนี่ย กูยังไม่ทันเริ่มเลยใจเย็นนะ นี่คืออะไรครับ Fragment Writing Paper ครับผมตอนนี้มาดามตกอยู่ในอันตรายแล้วมีแค่นายเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเธอได้ คราบสีแดงนั่นต้องถูกส่งไปที่ห้อง embroidery embroidery แปลว่าอะไรครับแป๊บนะคือต้องบอกว่าเรื่องราวของเกมนี้มันมีการเล่นชู้กันด้วยนะครับในตระกูลเนี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับเย็บปักถักร้อยห้องห้องเย็บครับห้องเย็บปักถักร้อยมันสำคัญมากนะอย่าทำพลาดหรืออย่าให้ข่าวนี้หลุดไปที่ไหนทีอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้เป็นอันขาดฉันรู้ว่านายท่านเนี่ยวางกับดักอะไรเอาไว้แต่จงจำไว้ว่านายสามารถผ่านประตูแรกของชั้นสองไปได้ด้วยการเขย่ากระดิ่งตอนเวลาตีสองเท่านั้นหลังจากผ่านประตูไปแล้วทำตามกระดาษนี้นายจะปลอดภัยอีหยังวะ เปิดเก๊ะ ไม้ขีดกูก็ลืมหมดแล้วว่าเล่นยังไง จุดซะหน่อย โอเคครับประตูแรกของชั้นสองให้เขย่ากระดิ่งตอนตีสองเหรอไปกัน เปิดไม่ได้สิแกทำไงอะ เอ ต้องตีสองป่ะ Second hand pointer ครับเราได้เข็มนาฬิกามา ใส่เข็มนาฬิกาเข้าไปก็ตีสองไง เปิดแล้วรีบวิ่งเร็ว โอเคเข้าใจแล้วต้องตั้งเวลาครับตั้งเวลาให้มันเดินพอตีสองประตูจะเปิดพอดีเพราะฉะนั้นน่าจะมีเวลาประมาณหนึ่งนาทีในการตั้งเข็มนาฬิกาหรือเปล่าจริงๆสักสิบห้าวิก็ทันนะ สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า พร้อมครับ เป้งนี่ วิ่ง อ้าว ชี้หาย อุ้ย เฮ้ อ้าว นี่ห้องเดิมมั้ยเนี่ย เฮียวันนี้ นี่แค่เริ่มเกมนะครับ แต่มันก็ตีสองแล้วนะแล้วก็กดนาฬิกาไม่ได้แล้วด้วยครับ ผมกำลังสงสัยว่านี่ไม่ใช่ห้องเดิมแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นจะต้องสำรวจโลงศพใหม่ทั้งหมดเพื่อดูว่ามีเศษกระดาษหรือเปล่านะครับ แต่โลงอะโลงเหมือนเดิมเก๊ก็เปิดไปแล้วเหมือนเดิม อาจจะต้องลงประตูข้างล่างแทนแล้วครับเพราะเข็มนาฬิกามันหายไปแล้วอะ ล็อกอะ เอาแล้วเข็มนาฬิกาก็ไม่มีแล้วนะครับมีอะไรที่กูทำได้ไหมเนี่ย นี่ฉันกลับมาอีกแล้วอ่ะมันบอกให้ทำตามกระดาษนะครับ เอาใหม่ จะผ่านประตูบานแรกของชั้นสองได้ตอนที่ระฆังตีตอนตีสองหลังจากนั้นให้ผ่านประตูไปเรื่อยๆ in the mail เหรอมึงก็ไม่ได้บอกอะไรกูเลยนะเว้ยมึงก็บอกแค่เนี้ยว่าให้ผ่านประตูไปเรื่อยๆ one by one ผ่านประตูไปทีละบาน ขาวขาวขาวน้ำเงินแดง อะไรคือความหมายของสีน้ำเงินสีแดงวะ นั่นแดง อันนี้ขาว ขาวเนี่ยขาว ขาวขาวขาว อีกรอบหนึ่ง ผิดเอาใหม่เข้าใจละขาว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 น้ำเงินแดง ขาว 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 กูก็ขาวขาวขาวไปแล้วนะ แต่กระดาษมันแหว่งอะเดลองไปแดงดูกัน แดง แล้วก็น้ำเงิน ทีนี้ครับมันต้องเลือกแล้วครับเพราะว่ามันอยู่ตรงจุดที่แหว่งอันล่างแล้วอะไรก่อนที่จะไปแดงครับเราต้องหาให้เจอว่าขาวหรือน้ำเงิน ผมว่าน้ำเงิน ถูก และแดงครับ ถึงแล้ว เซฟแล้วด้วย จุดธูปไหมอะ ไม่ขีดครับเชื่อนี่มันที่ไหนวะเนี่ย อะไรอะเหมือนมันจะวางของบางอย่างได้ว่ะไหว้เจ้าเหรอต้องเอาบางอย่างมาวางตรงนี้ครับ อันนี้คือ น้ำหนักสามกรัม สามตำลึงเหรอ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับแต่เราจะค่อยๆสำรวจ จุดไฟที่โคมได้ ทางเดินโคตรเยอะ ห้องนี้ล็อกครับทางขวา ห้องนี้ล่ะ ล็อกหมดเลยครับปีกขวาล็อก สองห้องปีกซ้ายว่าไงครับที่ผมขัดใจเกมนี้คือเกมเกมนี้วิ่งได้ช้ามากเวลาหนีผีเลยแม่งแบบจะตายให้ได้ อันนี้กระจกแตก ห้องกระจกกับห้องกระจกแตก ซึ่งประตูพังก่อนแล้ว โอ้โหเชี่ยโคตร dark โอ้โห ทาง เช็คข้างในก่อนแล้วกัน ล็อก กระดาษปะ ไม่มีอะไรครับ แปลว่าข้างในล็อกหมดเลยนะครับเราจะออกไปเดินด้านนอกดูบ้าง โอ้ยอยากกระพริบพ่อ เก็บ stamina ไว้วิ่งนะลูก หีบว่ะ มีโซ่ครับ งัด งัดขึ้นมา เออ เจอกับ Lady Quarter Map นี่คือแผนที่ของปีกผู้หญิงนะครับตึกปีกผู้หญิงแปลว่าบ้านนี้มีการแยกฝั่งชายฝั่งหญิงด้วยนะเนี่ยแล้วเราอยู่ตรงนี้เหรอหรือยังไงวงทำไมเนี่ยภาษาจีนหมดเลยกูอ่านไม่ออกเลยเนี่ยกูเจองานยากอีกแล้ว กดแท็บเพื่อดูแมปเหรอกด กดอะไรเพื่อดูแมปกดขึ้นอ๋อโอเคเราอยู่ที่ชั้นสองนะครับข้างบนนี่มึงมีวิญญาณอีกประมาณเจ็ดตัวนะเนี่ยที่กูต้องเจอในภาคเนี้ย แค่คิดก็ตะเตือนไตแล้ว แปลว่าเราอยู่โซนผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย มีบางอย่างครับมันคือตงฉวย ตง อ่านว่าอะไรวะตรงตรง ตรง เจ็ดจุดห้ากรัม ยาแน่ๆเลยอ่ะเก็บมา เก็บยาตรงมา ชั่งน้ำหนัก ไม่แล้วมึงไม่ ต้องตวงยาเหรอ แต่มันมีน้ำหนักทั้งหมดเนี่ย เจ็ดจุดห้า สาม จี สอง จี หนึ่ง จี น่าจะยังไม่ครบ puzzle ที่หนึ่งมาแล้วเสียงเหมือนไฟเลยใครต้มน้ำวะเนี่ย หรือกูต้องต้มยาก่อนวะหม้อตุ๋นยาจีนครับ พระโดดกำแพงวะเนี่ย อะไรอีกอะลอเรมาเนีย สี่จุดห้า กรัมนี่ก็สมุนไพรเนี่ย กูลองเผาได้ไหม ไม่ได้ครับเอาไว้ชั่งกูได้ยามาสองตัวแล้วเอ้าแต่มันชั่งได้ฝั่งเดียวเหรอมันเปลี่ยนฝั่งมันเปลี่ยนอันชั่งได้ไหมเนี่ย มันกดอะไร มันกดอะไรเพื่อไปชั่งฝั่งซ้ายอ่ะอยากรู้อ่ะ ตรงนี้มีกุญแจล็อกครับ น่าจะเชื่อม อ่าโอเคทะลุมาปีกนี้ได้ห้องกระจกแตกนี่เองก็คือห้องปรุงยาแต่ถ้าว่าตรงกลางเรายังเช็คไม่หมดครับขอกลับมาเช็คตรงกลางอีกรอบ โอ้โหแม่งแบบ ทำจริง อันนี้ลงไม่ได้เนาะบันไดพังโอเค บรรยากาศในเกมแม่งแบบว่าหนักหน่วงมากคือแม่งไม่ใช่บ้านแล้วอะแม่งเหมือนตำหนักใช้คำว่าตำหนักเลยแบบพักกยาจกอะไรเงี้ยพักมังกรฟ้าแบบใหญ่ๆนั่นก็หมายความว่าเก็บของทั้งหมดจากทุกโซนแล้วจริงๆเราต้องไปไขปริศนาจากการชั่งตวงยาตรงนั้นแหละว่าตวงไปเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าที่เหลือเราน่าจะเก็บของหมดทุกอย่างแล้วอ่ะงั้นพี่นัทจะกลับไปผสมยาให้เรียบร้อยครับยังไม่เจอผีนะซึ่งดีมากยังไม่อยากเจอครับจริงๆ ทางนี้เราดูยังนะนี่ที่ไหนอ่ะไม่คุ้นเลยเรามาหาของให้ครบก่อนแล้วกันเปิดตู้ ภาคที่แล้วเปิดตู้เจอผีด้วยนะภาคนี้คงไม่อ่ะมั้ง เฮ้ยกระดาษ นี่คือใบสั่งยาของคุณหลิวนายท่านหญิงเนี่ยจะต้องดื่มเพื่อลดอาการหวาดกลัวในแต่ละมื้อที่เธอจะกินข้าวการกินยานี้จะทำให้เธอหยุดภาพหลอนได้เป็นชั่วโมงมันจะมีหม้อต้มเล็กๆที่ฉันตั้งเอาไว้ต้มน้ำให้เดือดหลังจากที่ผสมกันแล้วผสมเสร็จก็คือให้ต้มเลยนะครับต้องให้เธอกินยาก่อนที่จะถึงปาร์ตี้วันเกิดของเธอนะต้องใส่ gold thread สิบแปดกรัม licorice สิบเจ็ดกรัมแปลว่าเรายังได้ไม่ครบครับเราเพิ่งได้แค่ตรงตรงกับลอเรมาเนียมาเองเรายังขาด cinnabar licorice แล้วก็ gold thread นะครับขาดอีกสามอย่างโอเค นี่คือใบสั่งยาของคุณนายนายหญิงเรียกว่านายหญิงแล้วกัน ห้องนี้เป็นห้องพักของนางสนมสักคนหนึ่งอย่างแน่นอน ซึ่งแม่นางได้เก็บอะไรเอาไว้ไหม นี่ครับเสาแห่งโชคชะตาจินจานสิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิบอะไรเนี่ยหนึ่งทุ่มห้าทุ่มถึงหนึ่งทุ่มยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หนึ่งแปดแปดศูนย์จีโหยติงไห่จีเหม่าเกิ่งเจิ้น character relationship อ๋อความสัมพันธ์เหรอเราได้รู้ชื่อแล้วครับมีนายหญิงนายหญิงหยินก็คือเหมือนกับเป็นแม่หญิงของบ้านนี้นะแล้วก็มีจินจานนะครับเกิดเดือนกุมภาเรารู้แค่นั้นเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะแต่เหมือนมีที่บ้านนี้จะมีเสาหลักด้วยนะนอกจากมีนายใหญ่นายหญิงก็มีเสาหลักแห่งโชคชะตาทั้งหลายอีกมากมายกูต้องหาข้อมูลในเกมนี้ว่าจะปลดปล่อยวิญญาณแต่ละดวงยังไงด้วยและนี่คือห้องของเธอแน่ๆครับเธอเล่นโกะอยู่ที่นี่ กูว่าห้องมันเยอะไปอ่ะ ตำลึงทอง สี่ตำลึงมีกระดาษอีกใบหนึ่ง เหหวนบันทึกของเหหวนฉบับที่สองฉันเห็นร่างเงาดำๆอยู่ข้างหลังจินจานน่ะเหมือนเขากำลังซ่อมเชือกบางอย่างอยู่บนเวทีนั่นการที่ฉันเห็นเงาดำๆอยู่บนข้างหลังเขาทำให้ฉันรู้สึกขนลุกเลยทีเดียวจินจานเป็นผู้ชายนะครับจินซานจินซานเนี่ยเป็นผู้ชายทำอะไรกับเวทีสักอย่างมีเวทีด้วยประตูนั่นมีซีลเขียวๆอยู่ ต้อง คือ ยังเข้าไม่ได้อ่ะมันมีพลังวิญญาณครอบงำอยู่แปลว่ามีบันทึกอีกฉบับหนึ่งที่บอกถึงชื่อตัวละครที่ชื่อเจ๋จวนด้วยแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครโอเคปีกนี้เช็คครบแล้วกลับเข้ามาที่ตำหนักคือแบบว่าเหมือนแม่งเป็นโรงละครอ่ะที่เนี่ยข้างล่างแม่งเป็นแบบที่เขาเล่นละครกันอ่ะกูวางตำลึงลงไปครบแล้วแล้วไงต่อ ตวงยาทำไมเนี่ย ปลดล็อกประตูครับ อ่ากลับมาห้องนี้ได้ ขนก็ลุกสู้อยู่เนี่ยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับยังไม่เจอผีนะดีมากเดี๋ยวพี่ลงไปข้างนอกก่อน เฮ้ย เจอแล้วว่ะไอ้เหี้ยตู้นี้มันเปิดได้เว้ย นี่ไง Licorice Root เจอแล้วอ๋อเก็บเอายาจากตรงนี้ โกเทรด ตู้เก็บยาครับ อ่ะมายังไงวะ ทีนี้ต้องชั่งน้ำหนักใช่ไหมตะกี้ได้ Licorice Root มากับ Gold Thread แต่ก็ยังขาดอันนึงไม่ใช่เหรอ ชินาบาเนี่ย โอเคมามันไม่รู้น้ำหนักมันเลยต้องหาน้ำหนักตามสูตรเนี่ยเราต้องการตามสูตรเราต้องการ Licorice สิบเจ็ด Gold Thread สิบแปด สิบเจ็ดใช่ป่ะสิบเจ็ดก็ต้องอันนี้ อ่าได้ Licorice สิบเจ็ดมาแล้วครับ โอเค แล้วก็ต้องการ Gold Thread สิบแปด สิบแปดเนี่ยต้องวางวางสิบเจ็ดกับหนึ่งลงไป แล้วก็วางอันนี้ลงไปให้ได้สิบแปด โอเค กูได้ยาสี่อันแล้วแต่ยังไม่ครบขาดยาอีกอันหนึ่งก็คือชินนาบานะครับซึ่งชินนาบามันมันอยู่ตู้ไหนวะ แปลว่าขาดอันเดียวแกเราจะต้มยาให้คุณนายได้แล้วถ้าต้มยาเสร็จคุณยายแม่งคลั่งแน่นอนมันต้องอยู่แถวๆห้องยานี่แหละเว้ยอันนี้คือที่เสิร์ฟยาคุณนายแต่ว่ามันอยู่ปีกนั่นแหละเราหาไม่เจอเอง เรามาพยายามอีกครั้งหนึ่งไหแดงนี่มาเนี่ย ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับรอบนี้ชินนาบาสี่สิบห้ากรัมเลยนะเว้ยจะชั่งได้สี่สิบห้ากรัมคือเราต้องเอาทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมาชั่งเว้ยแล้วรวมได้สี่สิบห้ากรัม ชินนาบา ไอ้สัตว์ข้างล่าง เชี่ยได้ละ แม่งมีตู้ล่างกับตู้บนโอ้โห ใส่ไปสามสิบห้าก่อนสิบแปด สิบเจ็ด สามสิบห้า มันต้องการสี่สิบห้าใช่ไหม สามห้า สามเก้า สามเก้า สี่สิบสอง สี่สิบห้าโอเค ค่ะ ได้ยาครบแล้วครับต้มกันเถอะ ทำยาให้คุณนายแดก มาแล้ว อะ
陈嬷嬷，朱砂放多了。
多嘴。
คุณย่าเฉินนั่นมันเสียบานะ
这是为你家夫人好，
อย่ายุ่งดีกว่านะ
谁知道她今晚会不会发疯，
ยาตัวนี้ก็เพื่อให้คุณนายเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
搅了老爷的兴致。
ใครๆก็รู้ว่าถ้าเธอเป็นบ้าขึ้นมา มันจะทำในทำให้นายท่านเนี่ยอารมณ์เสียแค่ไหน ซินนาบานี่มันเหมือนเป็นไอ้นี่ป่าวะเนี่ยซินนาบาก็คือชาตินะครับ มันมีเอฟเฟกต์ยังไงเหรอ ไม่รู้อะ แต่เราต้องให้คุณนายแดกเพื่อสงบสติอารมณ์ไม่อย่างนั้นนายท่านจะโมโหคารวะ ด้วย น้ำชาเลิศรส เชิญดื่มครับนายท่านนายหญิง
夫人，夫人吐血了。
นายหญิงนายหญิงไอเป็นเลือดอะ อ้าวมึงผสมยาพิษให้แดกวะเนี่ย มาแล้วนายหญิง นายหญิงเฮ้ย กูกดถูกวะเนี่ย อ่าหนี มีดกูอะ เอส ไม่นะ เอามึงเก็บมีดมายังเนี่ยอย่านะ โอ้ยแล้วมีคนยิงนายหญิงครับ ใครยิงวะ นี่ใช่นายหญิงไหมเนี่ย ใครช่วยเราไว้อะ ใคร monster ครับ มีดกูไปไหนเนี่ย นางหนีลงไปข้างล่างเหรอ แล้วมีดกูอะนี่มันห้องกระจกไม่แตกนี่ว่าเหมือนจะให้เรามาปีกขวาครับเขียวเขียวที่พื้นนั่นคือ ไม่เกี่ยวนะปัญหาคือมีดกูล่ะเมื่อกี้มันปัดมาแถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ ที่สู้กันอะนี่อะไรอะ เลือดเหรอครับนายหญิงไอเป็นเลือดแล้วเราจะต้องเอาเลือดนี้มาใช้ด้วยเหรอ ไม่เอา เฮีย นายหญิงโอ้โหวิ่งเหมือนไม่วิ่งโอ้วิ่งเหมือนไม่วิ่งโอ้ วิ่งเหมือนไม่วิ่งอะ ประตูเขียว นี่กดวิ่งอะเนี่ยคือมันวิ่งไม่ได้ครับมันหมดแรงแล้วครับ หายแล้ว เอ๊ะ มันต้องเอาเลือดมาสาดประตูปะวะ เปิดแมวโดนโดนหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าแน่ๆโอ้ยวิ่งให้มันเร็วๆได้ไหมเนี่ยทำไมไม่ทำให้มันวิ่งเร็วๆเนี่ย เอ้ย โอ้โหวิ่งเหมือนไม่วิ่ง ดื่ม
夫人，夫人吐血了。
นายหญิงไอเป็นเลือด เอส อย่าทำกู อ๋อมันตีตกไปข้างล่าง มีดตกไปชั้นหนึ่งเราต้องลงไปเอา โอเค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  W พี่นัททำไมไม่ซ่อนในตู้แกคิดว่าด้วย speed แบบเนี้ย วิ่งแบบเนี้ยผีมันไม่เห็นนะว่าเราเข้าไปซ่อนในตู้ แต่ว่ามีคนช่วยเรานะเว้ย ยิงปืนช่วยเรานะเว้ยใครวะ เราลงล่างครับมีดเราอยู่ข้างล่างครับ เข้าใจแล้วไม่น่าเราถึงเปิดทางให้กูลงไปข้างล่าง ไปก็ไปแต่มึงช่วยวิ่งให้มันแบบ วิ่งให้มันวิ่งจริงๆได้ไหมเนี่ย อุ้ยเฮีย เจ้าแม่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  จุดธูปสิ บูชาเจ้าแม่กวงอิมช่วยลูกช้างด้วยว้าโอ้มีระบบ save สามสล็อตว่ะจัดไปหนึ่งดอก ลูกช้างเบาใจเหลือเกินที่ได้เจอพ่อแม่ที่นี่น้ำเมียวโฮเลงแกเขียวน้ำเมียวโนโนเซงดำเมียว อันนี้คือ I'm not hurt ถ้าบาดเจ็บให้เข้ามากินยาที่นี่ได้ครับกระถางธูปคืออะไรแดกขี้เถ้าเหรอ มีกระดาษอยู่ที่นี่ด้วยครับ Blood Curse คำสาปเลือดหากใครบางคนใช้เลือดของอีกคนนึงเพื่อเป็นสื่อกลางก็คือต้องเอาเลือดนั่นแหละครับไปเอาเลือดที่ได้มาไปผสมกับธาตุประจำตัวเจ้าของผู้ที่เป็นคนใช้คาถานั้นซึ่งมีห้าธาตุนะครับแปลว่ามีเสาหลักสี่คนแล้วก็มีนายใหญ่คนหนึ่งที่เป็นแบบที่เป็นเหมือนเสาหลักของบ้านนี้อ่ะก็คือเราต้องไปปิดผนึกพวกเขาเหล่านั้นเว้ยปลดปล่อยใช่ไหมว่าปลดปล่อยไปซีลต้องรู้ที่อยู่ของพวกเขารู้ห้องของพวกเขาแล้วก็ต้องเอาเลือดของเจ้าตัวมาใช้ด้วยเพื่อทำพิธีนี้ให้สำเร็จห้าธาตุแปดทิศสี่เสาชิดงานช้างแล้วดิ นี่คือขวดใส่เลือดครับได้แล้วว่ะแล้วนี่คือเข็มทิศป่ะห้าธาตุสี่ทิศเนี่ยกูต้องใช้อันนี้ในการนำทางสินะใช้ยังไงวะคือมันต้องเติมเอาเลือดของนายหญิงมาก่อนนะมาใส่แล้วใช้เข็มทิศนำทางไปหา location แล้วก็แบบไป seal โอ้โห save เลยกูโอเคครับเราได้รู้เรื่องราวการเล่นภาคนี้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างบอกเลยว่าน่าจะยาวครับตัวละครทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเท่าที่เห็นตอนนี้มีผีเจ็ดตัวนะครับน่าจะเป็นสี่สาวแล้วก็มีนายใหญ่หนึ่งมีนายหญิงหนึ่งตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ว่ามีธาตุอยู่นะครับนายหญิงเนี่ยธาตุเหล็กนะครับ five element คือเราต้องรู้ธาตุรู้ชื่อรู้ธาตุประจำตัวแล้วก็ต้องหาวันเกิดเหรอแล้วก็ต้องรู้วิธีปลดปล่อยให้ได้ครับชิตรอติดตามให้ดีในคลิปต่อไปครับผมขออยู่ในห้องนี้สักพักใหญ่ๆเลยทำใจไม่ได้จริงที่จะออกไปข้างนอกรอติดตามให้ดีครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ